สวัสดีค่ะคุณส้มมันนี่เงี้ยวพ่ะทางผู้ชมเนาะมาเห็ดบุญในวันศิลป์มือนีนวันศิลป์วันข่าวมาถวายผัดซีบอลแล้วก้นดัมดื่มแล้วทุกคนจั๊กน่องแล้วก็เอาเลยดีกว่าน้ำดื่มช้างแพหิวน้ำให้กะคือหลานสาวพอหิวน้ำนักก็ได้อ้ไปขั้นไหนคืไปหุ่นดุ สินก็ไบ่ิด้ใสเขาโทรเขาไปยด้ยทำบุษมบวกรับรถจัก,มกบบรมาเนาะคับรถมอเตอร์ไซค์มาแบ่อย่าแปเลย Vai Hai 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 ล e. <umbrella> e, ืมไปสัปรงไทานไปงน้ำนี่พอแต่งคีมไม่ได้หรอกเนาะ ขับเจ้าคิลล์ใหญ่โอเคคิทสาวันนี้วันนี้สบายเฮงไม่ได้ขับรถเองทุกคนขึ้ขเจ้าดำนาวุ้นราไปถ่ายข้าเจ้าดำนาด้วยนะ านนาส้มรงไปบเขาต่อดำนาเนาะแต่ว่าเไงเขาต่อกล้ก่อนเขาตอดำหน้านาแรงเดือนหนึ่งเดือนสองเตอดำนาดำนาแซง,แงมานมาบ่งนาแซงกันดอกอีกได้ไป <c oughs> ย้อมถอดหมวกกันดอกผามันท้อนเนะาะเตามวกเต่าเอินใส่ มึงกูจะไปจังได้บบบนี้มึงรอกูด้วยได้มึงถ่ายกูได้มหยหนีหอย่ะหอยอือค่ะกันสองสองคนบนย้อมกันถอดหมวกยหรมาเฉลี่ยมาเ่มันกินตินเขาเลยเด้นะ อ่าเขาเจ้าดำนานะเลยคือดำคนละส่นผู้หนึ่งดำแบบหนึ่งผู้หนึ่งดำแบบหนึ่งสบายดีอยากลงดำนาจ้างมันเท่าไรเนาะเครื่องมือนี่ลงไปมนังพอได้เงินขาดน้ำมันเติมรถไป ทิลงแพ้แก๊บทุก้าบวกแก๊อออเอา <c oughs> <c oughs> รับาเลยเลี้ยงข้าวมือออ่อนึงตีเขาจะใส่กับบุดบ่ได้เขาจับกับบุดได้ใส่เด้ดนี่อ๋อแล้วทานี้ชิลงแล้วพี่นอ้องโอ้ยทางผู้เป่าพี่เด่นนี่ผู้เป่าก็มีหาผู้เป่าวพวกเขาก็บอกเอาดิ่หนึ่งชั่วเรียกเขามาตบผ้าหายหนา้าเบิ้งสิพาไปเบิ้ง <c oughs> <c oughs> สบายดีสบายดีสบายดีอ๋ออันนี้คือดำนาเนี่ยนี่บ่านนี้โอ้มันอะไรเนีานแล้วมันบะติดบ่โอ้เอินแซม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 บ่เอินแซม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 กะแซมนาแซมนาบ้านห้างหรแซมเมาดำไม่ไวดำไม่ไวดำไม่ไวไรมาที่ไว้มาเข้ากล้องอยู่ไว อะเปิดตาแ้วก็ุ่้าปาถอนแ้ดิุ่ยเบาเลื่อยเบาเลื่อนได้ได้เนี่ยเนาะพี่ตาุ้่ยเบาอเมียวันได้ลงมาน้ำกันเลยผู้บ่บาเนาะเออผู้ชายเหรอโอ้ยเอหน้า เอาท้งนี้ทางนี้ลงดำนะมาแต่นามองพี่ดองมันจะลงกันเป็นลงดำหน้าซอยข้าเจ้าแล้วเพนอนผัว่าวร้ายเธนลงดำซอยได้ดำพิษหมองดาจ้าดำหน้าดำหมองกันนะหมองกันนะจได้หรไม่นะดำอะไร ก็จะวาเขาสับสังามก็จะว่าโอได้เข่าลายแล้วหน้าตาเป็นนักผู้สาวมาดำหน้าซอยเอาเลยเอาเอาจังได้มุมไดนเอาดำแข่งไว้ไว้อย่าให้เสียสื่อพี่บอเออจะสรนแหดดแกนแดดแกนแน่พี่น้องก็เลยใช่มวกกันบวกกันแดดกันแดดกันยัง

แมมาแต่สีสว่างอนี่มาแต่น้มงจ้ะโดยบ้านเป็นแยูทูบ้านแม่นยงเี้ยนเห็ดเยอะา้องผู้ผู้ก่อนจิบตัดบิเ่โอ้มันกาบได้งายได้ง่ายป้องตับ่ด้วยตัพท์บอตัดต่อในโทรศัพท์เลย โดยโดยยินดีบ่มีปิงบ่นอนดำอันนี้น้ำดูหรือว่าน้ำยังนอนน้ำคลองบ่เอาไปเห็ดลูกไผ่ในเด้อนะนะดำนาสอยทางลังนะน่องไผ่ก็ได้เอาไปเห็ดยังเป็นไผ่เป็นเคยยเฮือนก็ได้เด้อคนนี้เด้อดูแด้แค่ได้นี่นะปุ่นดำนา พอดิกินเข่าเพิ่งได้ค่าน้ำมันเน้ะบัน,มนไม่กินต็มเป็ด <laughs> อย่าก,กินต็มเป็ดเลซะ <c oughs> ความขยันพี่น้องเห็นนันขจาวดำนาอยวนหนทางแนมเห็นขจาวดำนาว่นเสาร์ไปป้าไปดำนาว่าะธรรม่ได้พูดถ่ายต้องเน็นจริงทำจริงนเน้นบ่พูดทายปากว่ามือซี่นะเขาไปเด็ดปลายมันโบเห็นเลย พี่น้องมาคอยเพื่อนวยใหญ่แท้ขอใหย้ยังวะหวานเชอร์รี่อร่อยเด้อพี่น้องเรามาคอยๆหนาดำรั <c oughs> สทหาเงินซื้อสบู่ใส่คอยหรอ่ะอันนี้หน้าทงเดียวกันเลยบ่เนาะทงเดียวกันทงเดียวแต่ว่าแบ่งกันคนละเจ้ามาิาเจ้แบ่งกันเห็ด อันนี้เขาเจ้าในอยู่บ้านใดบ้านนะคะมึงคืออยู่บ้านไหนบ้านนะำคำจะมาเป็นเคยอยู่พี่บ่บ่แล้วกระโตโตโคตรบ้านนะำคำแย่ออย่งยังย่าง,งสามนมยังข้ามีเมีสามนมซื้อได้ตอนนั้นสื่อน,นะ,นะอหนไหนเฮ็ดบ้านบอกสื่อกันเจ้าเด้อไยค้ำฮะไค้ำค้ำไรค้ำไร โอ้ทำเอองตี้กับซีฮูตี้คะแนนนี่เนาะเป็นเคยโสดรูบสอดเนี่นี่เนาะอาซื้อลิ้นหรือซื้อื้อคิดว่อนกินะอ๋อซื้อคิดตัวก่อนก็ได้ซื้อคิดตัวกินเิดปนเดียวได้เซื้อคร่ซื้อกำไรซื้อแค่ซื้อเจ้าได้ซื้อใดซื้อน้อยซื้อจอยโอจะมาเป็นเคยพี่บ อ่ะคือบอค่อยแท้อกับานเออนางเราขอบใจด้แต่ดำน้ำหมแล้วซม<ท>นมาถ่ามาใ้เล่นใตเอง้ดิเลดยด <c ười> สักกดีกตกใจ ดำนาคืออะพี่น้องคุณนะดำนาบัดนี้สุดหนาซ้ำทุกคนบดไอ้เป็ดกินซ้ำคุณนะไปายิดำนากินเป็ดบดไอ้กินเป็ดจ้อยพฤศจิมะนาวหนาถ่ายกินปิ่งเป็ดที่เทาไปถ่ายโอ้ยหนาจุ๊งเฮานะพี่น้อง ถามว่ได้เห็นหน้าเห็นตาอของคอสโคลพายเดอ้อพี่น้องเอ้ยพอดีว่ามันแดดแห้งแล้วก็หอนพอบได้อดดดถอดเนาะเอาสำนีแล้วไนะด้ยินเสียงบอกกับบ่าวก้าแล้วเนาะเมื่อมันแดดมนะันได้แดดแห้งได้แดดขอขอบคุณทุกท่านเนาะจะคอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมียวเด้อขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแหงน้ำกันริสุ์สุขสุขคนเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อท่านผู้ชมสบายดี